บ้านนามา
เออพอสิเบิ่งเองดอกเต็งทำไมบ่เต็ง
ปู่อยากไปใส่ เด้อ
บ่บ่สวยบ่เศร้าลูกๆเอ้ย พ่อเป็นผู้เบิ่งเองดอก เจ้าได้เงินส่งมาให้พ่อ
มี แนวใดให้ฟังความ พ่อปู่เฮา อยู่ทาง บ้าน
เมียสาวไปมาพักผ่าน จากคนอีหยังเด้อคนงาม
มาเล่นไฮโล
เมียสวยงามคนงามอย่าน้อยใจ
ขึ้นสูงแล้ว
ขอบใจด้วยนะเด้ อ
แทงไฮโล จ้า
ขอบขอบใจด้านหน้าเวทีให้อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนเด้อสุขสุขคนกันแล้วกันเนาะ
อืมเห็นผู้ชายแล้วเล็กๆกะลี่
เพราะกันนะจ๊ะบัดนี้
ปอบไปลงไป
แดนเซอร์บ่เต้นบ่
ไปลง กระดอก
อ่า
เออ
พักก่อนจักหน่อยบอกในจักหน่อย
เดี๋ยวที่เข้าไปหนาหมอลำ
อ่าทักทายสบายดีเด้
จักหน่อยจะเข้ามันยังฮ้อนอยู่พี่น้องตอนนี้มันฮ้อนหลายมันอ้าว
อ บ้านนาโมงเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงว่าสุขสุขคนที่มาฟังลำในคืนนี้เนาะ
ไปย่างมาก่อนนะเออไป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 
เอามาผู้ค้าเองก็จะได้มาสุขสบายดีประจันบ่หลายอย่าห่างฟังลำเรืออีแม่ละฟังเรือ
ไปไปจะพาเลาะเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะพาเลาะ
แม่นบ่แม่
เลาะเบิ่งงานกัน
เอาตบมือ ตอนรับลำเรื่องก่อนกันแล้วกันนะพี่น้อง
มันนี่คนหลายเลยมันนี่คนหลาย คนเยอะมากเลยวันนี้
พี่น้อง
เดี๋ยวพาเรางานบุญเด้อ
คอนเสิร์ต
วันนี้อำมาลาพาเลาะ
ตอนนี้
ไปกำลังสิล้ำเรื่อง
ไป ยับเข้ามาใน
ไปให้เล่นไหมเด้อ
ใกล้ใกล้
จ้า แฟนน่ะเปิดนะคะแฟนนะคะกูยังไม่เห็นไหมจักไหมเลยเดี๋ยวนี้
ไป ที่ทาง แฟนน่ะเปิดนะคะแฟนนะคะ
อ่ะเปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
มีสติโอสถานลีลา
เด้
ดี ดีบ่ดีฟังไว้คงถึกใจเสียหลานไว้เป็นเม
ละ ฮัลโหลตามกูเด้อ
เสียลูกหลานไว้
จะจะมาตามใครเด้อ
เต่า
เด้อ
เต่า
ฮะ
ฟัง
ยังรอยังรอ นานกูว่าแล้วเห็นผู้ชายแล้วบ่ได้เด้อมึงนั่น
ใจ
ก้อยเอวปั๊บแล้วนะ เออ
เสนอ
โอ้ยไปแล้วพี่น้องไปแล้วทิมฉันอยู่ผู้เดียวแล้วบัดนี้
ไปเสียหน้ามาเสียเมีย นิทานไปเสียหน้ามาเสียนี่สิเป็นไปเพื่อได้ส่งประธานติดตามรับส่งใด
ไปแล้ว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  โอ้ยบ่ได้ห่วงกูเลยนะมึง
บัดนี้ผู้ฟังเอ๋ยสากเริ่มต้นกล่าวมาใส่ครอบครัวทุกอนาถาซะแล้ว คือครอบครัวพ่อตาโสสิกล่าวจากดอกในเรื่อง พ่อตาโสเล่าเป็นไม้เมียตายบ่เอาไม่ อดสะเลียงลูกน้อยบุญจันทร์ข้าวจนใหญ่มา
ย่างเลาะเล่น
และผู้ฟังเอ๋ยส่วนบุญจันทร์คอนข่าวเขาได้เอาเมียสอนสุกัญญามาสอนบอนซะแล้ว อยู่กันมาขั้นหลายปีผ่านพ้นจนมามีลูกน้อยสองล่าลาเกิดรวมน้ำส่วนผู้อายมีนามว่าคำผ้าส่วนผู้สองล่องลงมาสื่อหน้าดีหน่อย
บ่ได้เลยนะมึงนะ
บาดนี้ผู้ฟังเอ๋ยแต่ความจนยังแขนหอยอนาถาขันต่อยต่ำซะแล้ว
วัดกับบ่ได้ใหญ่ไปไหนดอกพี่น้องเอ้ย
หากินเศร้ากินคำแต่บ่ท่านเพื่อนบ้าน จนค้นเว้าดอกซากัน
คนหลายอยู่พี่น้องคนหลายอยู่
บัดนี้นั้น สากทำอิฐเริ่มต้นกล่าวมาใส่สุกัญญาซะแล้ว
คนหลายเนาะ
มาเป็นไผ่ในเฮือนสิกาวจ่าจังใดนอไปสติที่ลาสุกัญญาเปือนเอาสาวที่ท่านได้เริ่มต้นท่านน้องเลืองไปเสียนะมาเสียมือมาเสียเมียเซิร์นมวลขน่อย
โมนาเสี
เอียงสอ
สอง
ง
สี รองคนเหงาฟังคำใด
ฟังคำใด
ใจคิดถึง
ใส่คิดถึง อย่าไปบอลติ๊บก่อนมาไปจับกล้องจะไปเต้น
หนุ่มในน้อง ส่งเสียงโซ มาเข้า
มาเขา
เธอ ไรคนหนึ่ง
ไอ้คน
เฝ้าหลงมอง คนที่ สอง
อีด้วยจ้าเจ้า
ไหล อ่อนคลอ ลมบนเสียงโซและเมื่อได้ฟังยามใด
เต็มที่เลยนาง
อ่อนอ่อนเสียงโซ ใจ จากแฟนผู้ใดก็สีส่งตามลม อยากได้และอยากมาเห็นหน้า คนคอยคนหาอยากเห็นลูกตา แววแต่เสียงไอ้สีโซ ฝากลม แววแต่เสียงไอ้สีโซ ฝากลมอยากพออยากชมก็คือสิเป็นบุญ ตา คนคนหาเขาลงมนต์นะพี่คนคนหาเขาลงมนต์นะพี่คืนนอนไว้คืนนี้ก็สอไอ้สองมาเงินกับบ้านโดนยากจากน้องอยากมาเป็นผู้ลง
ไปแล้วค่ะไปแล
สาว้ในบ้านก็ดื้อกันเนาะพี่สาวในบ้านก็ดื้อกันเนาะพี่เจ้าคุณสปีก็เศร้าไอ้บ่ได้ดึงหักยังอาใจเปลี่ยนให้หันญาติบ่เป็นอันจริงหัวน้ำเจ้าอาย
ว
ละอ่อนอี อ่อนเป็นตาอ่อน อ่อนอีอ่อน สั่นใจไล่หาวเทียพี่
สันสาย
สั่นใจ
ยายรวยม่วนคัก
ไล่หาวเทียพี่
ยายรวยม่วนคักมื้อนี้
จังแม่น ไอ้สีหวานดีเทโน สาวเอ้ยน้ำลงมนต์เสียงเจ้าอยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละน้องเอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ
สีมาเป็นเขย
เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอมาไว้อ่อนอ่อนละสีสอออกนอน เสียงสะอ่อนยามนอนยามนั้นเสียงสะอ่อนยามนอนยามนั้น
เสียงซ้อนยามโน้นยามนา
บ่เป็นบัดขังบัดยามไอ้บ่สีซ้อมแม่พี่สีสุขตาบงซ้อมแม่พี่สีสุขตาบงจงหัวใจคนเราจบซอจบสี
มื้อนี้ม่วนค่ะมื้อนี้ยายรวยม่วนคักหลาย
สอง สอง
บ่ยอมเมื่อเลยลูก
น้องเสีย
ลูกสาว ลูกสาวถ่าอยู่เนี่ย
โอ้ยขอบใจเด้อทั้งแม่คอย อยู่ดีไปแห้งกันแล้วกันเด้อแม่เด้อ อย่าอย่าเมื่อป้าคอย
มื้อนี้ฟ้ามันม่วนหน้าฮ้านเด้อค่ะพี่น้องมาม่วนนำกันเด้อจ้า อ้าว บอกได้พ่อปุ๋ย เอานั่งต่อ
โอ้ ย โอ้ย ละเสียงเอ๋ย ละเพิ่นว่าเสียงลำนี้ หมอลำดีเพิ่นอยู่สอง ละคิดฮอดเด
ไปใกล้ไปใกล้
คิดฮอดโชตอนแล คิดฮอดแฟน ตั้งบ้าน มาหลายเมื่อ เออเออ พี่ว่ามา ไปเด้ นางเออเออ โอ้ยนา
คนหลายเลยพี่น้องมื้อนี้คนหลายเลย
โอ้ ยนา นี่นะ
ไอ้ตอนที่มา แล้วก็
ละมาบัดนี้ละพ่อแม่เอ
เดี๋ยวติดตามตอนต่อ๋ไปค่ะนางกำลังโศกอยู่นะ
ย ละ หาก็ข้างสบายหน้าที่การงานก็ยัง ชีวิตมีแต่ ใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียแค่ ออกแนวเวที ปัญหาโจมตีเพราะอยากมันสิ่งเด
เสียพี่น้องเสีย
เมื่อใดหัวใจโอกอักแค่
โอ้ขอบใจนะเพื่อน
จะปลอบใจแม่
หาปล่อยมา
ก็ต้องขอ
เสียใจใจ
อภัย ขอบใจเด้อแม่เด้อ
ขอบใจเพื่อนแน่
อายุดีมีแห้งกันแล้วกันนะแม่ ถือเลขหกโตเด้อเพื่อน
บ่ถือกระลักของเลยว่ะ
มาผัวเขาบ่ ลงมาผัวเขาหมดบ่ อ๋อ
เพื่อนมาบ่ถือกระลักของเลยเพื่อนมาเอาเงินมากับกาเด้อ
เอาอาจารย์ดนตรีแม่คอยของมาผัวเขาว่าสั่น อย่ามาผัวเขาเด้อมันผิด อยากเข้าไปหาย่านคนเขาตาว่าเฮามันสัวคนเขาสิเว้าว่าน้องใจผัว คำว่าเฮ็ดชั่วคือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เจ็บช้ำเอาไว้ภายใน จดหมายว่าบอกบ่มีข้อ ใดเป็นโซ่ล่ามใจบ่ผิดดอกนา ลงมักผัวเขา คันบอกก็อยากเขาได้ จึงต้องยืน กอดความเหงา มาจำคิดฮอด คิดไว้ในใจ
เสี่ยวแล้วหนึ่ง
ถึงกับหัว อายมาก่อนได้แต่คิดซื่อๆ บอกกล้าเสียงยาปิดต้นคอ ถ้าหากวันใด ที่อ้ายเปลี่ยนใจบ่อยากเลิกลา น้องก็พาพวนเป็นโสดเพื่อนเมา กันอาสา
เป็นจักใบแล้ว
ลูกเต้า สวยกันเห็นตา อายเป็นพ่อหางน้องก็สิเอา
น้องกะเสีย ว
เรื่องอดีตสิบ่เคยเว้า ยินดีฮับเอาอายมาเป็นผู้
เห็นผู้บ่าวแล้วบ่ได้เนาะลา ผู้บ่าวก็น่าฮักน่าฮัก
มีเจบ่อยู่เจ อยู่เจบ่เจก็ได้
ม่วนเกินเหตุ รู้สึกว่าสิม่วนเกินเหตุเด้อมึงนั่น
ลงมักผัวเขา คันเมาก็อยากว่าเฮาได้ จึงต้องเก็บกอดความเหงา มาจำคิดฮอด คิดไว้ในใจยามถึงกับหัว อายมาก่อนได้แต่คิดซื่อๆสั่น บอกกล้าเสียงยาเป็นต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด พี่ไอ้เปลี่ยนใจขออย่าน้ำตา ลงลอกมาหัวเป็นโสดขึ้นมา ที่ไออาสาบังแยงโลกเนา สวยกับเย็นตามไอเป็นละพ่อน้องกะสิเอา เลือกไอ สิบ่เอ่ยเว้า ยินดีฮับเอาไอ มาเป็นผู้ เอาผลงานนี้ผลงานเพลงนี้ขอบอกให้แม่เดียวกันแล้วเรามา
พักค่ะพักค่ะพักค่ะ
ไปหลาไปมันสวยผักไปหาอีพอปูไปไปก็ไป
พักก่อนพักก่อน
กุหลาบแดงจ้า สองนางค่ะสองนางนะคะ ไม่ได้แคร์ค่ะ
จีบปาปาแลนอาย คงจะไงสักคนแน่เด้อ จากใจดวงนี้
ที่มือ
ที่มัน
ละเมอ
ละเมอขอบใจนะแม่เด้อคิดถึงเธอไม่มีวันเลิก กุหลาบสีแดงสักช่อแดง เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณหนาวขอบใจนะแม่เด้อ
เอาเงินทอนมาจะได้ติดเขา
ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆเมื่อยามคุณเศร้า มันคงผ่อน
จะไปติดเขา
คลาย ไก่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นั้นก็คือสายผู้ถือดอกไม้อามาให้เสื้อยังคิดว่ากันเขาเรื่องคุยกันเคยเอาพวกมนตัดได้ผ่านปีกี่ครั้งนั่นจะได้เลิกไปลึกและโดสาธุเด้อคิดพอสาธุเด้อคิดพอละบันนั่นแน่ไป
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ใจที่มองไปหน้ากุหลาบสีแดงวันละมาได้ทักไปดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายนั่นคือกระต่ายไม้กันก็ยอมสองมาได้สิบคนมาได้เสียบละจงอาจารย์บนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนามาได้จันทราจะหล่นลง
แคนแดนศิลป์จ้า
เอ อ เด
หมอลำขวัญใจนาง
ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้ซึ้งความ กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันใดก็ช่างเจ้าจงคืนมาขอบใจนะแม่เด้ออยู่ดีมีแฮง
หาคุณแม่ หาคุณแม่ไปหาคุณแม่
เกินมาบางเฮือนสังคือเก่าเกินมาบางเฮือนสังคือเก่าขอเพียงเจ้าให้คำเดียวอย่ารอให้คิดพอคนส่งนะนะให้คิดพอคนส่งนะนะขันจะมองมาสักให้ส่งคืนคือน้องให้ส่งคืน
คนหลายคนนี้คนหลายคนหลาย
เด้อ น้อง
คนหลายหลาย
ขอบใจเด้อเด้อ ขอบใจคุณพ่อหงเด้อมาจากบ้านโน่นคำสูง
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
จังหน่อยเอาไม้ <laughs> ฟังลำกันจังน้อยหนึ่งพี่น้อง
เอายังเอายัง จบคืนนี้ลาตีคอน
ก่อน
คน
คน
โอ้ยน้องคือ
นอนเงียจีลี
คือขอแต่โตบ่ได้แต่น้อง
จำได้แล้ว
แม่
<laughs> ยังกระจัดให้
แบบกันห้อง
แทนกันแล้วกันเนาะ
คืนนี้อยู่บ่ได้คงสิขาดใจตายโอ้กู
มาบัดนี้ก่อนสิจาเฮียงพ่อน้อมปานุมบน
โอ้ย เอาไปละ
ข้ามาต่อสิบนิ้วเฮียง ข้ามาขอกราบขอบคุณแฟนเปียแม่นสีเมื่อยกายกดีแล้ว ย้อนอยากเห็นแฟนฟังมวลสุขคนสมจาง เดินทางมากะลายบาง แม่นอดนอนหลายวัน อ่องอ่อย
จริตดีมากเลยอ่ะ
ใจยังตั้งอยากลำสู่ไปลำใส ข้าวก็อยากมีหมูขอเป็นพี่น้องแล้วออกขอกินข้าวแม่นห่วมพา
ชุดหมอลำแบบสมัยตะกี้เนาะ
ละขอเป็นหลานแม่ป้าแม่ป้าพ่อไปหาดอกมาแม่
นะ
อยากขอเป็นลูกสา
สมัยเก่า
ยแม่
ก็รู้ดีนะ
หามาลำเถื่อนา
สมัยตะกี้ให้น้อยละ
พอได้ว่าพักเศร้า
ว่าบ่
หายากเลยเด้อบ่ได้เห็นเด้อแบบ
ละคิดเห็นเอคิดเห็นคำแฟนเรา อย่าลืม
โอ้ยเด้อ โอ้ยน้องโอ้ยนะโอ้ โอ้ยนั่นนะ อันนี้ละพ่อเอ้ยพ่อ แล้วกล่าวคำวันทบาย สิเล ทำพุทธบาท โอ้ยเด้อน้องที่ข้าบ่พอขอไว้ อาปาจาร และถ้าว่าพี่เพียงบ้านที่ท่านยังฟังไทย โปรดอภัยแน่เด้อลุง แน่เด้อลุงผู้อยู่สูงเพียงฟ้า และทั้งหลวงตา อัญญาเจ้า ผู้สอนทำนั้นที่ที่ และแม่เอ๋ยแม่ ที่ลงไปเล็กน้อยลอยเอา ไว้ และทั้งน้ำตาของใส่ สมัยดินสิไหนสอ และพ่อเอ๋ยพ่อให้หน้าน้องบ่วงน้ำยิ่งห่วงห้ามพันมือเอา และทั้งอาจ เป็นผู้เขาได้เขียนแต่งมาพันก่อน
ไฟไปซอดคุณนะโซ นั่งกันแล้ว เต็มที่ค่ะวันนี้ ฮ้อนบ่ไม่ฮ้อนค่ะ คุณแม่เซ็กซี่มากเลยวันนี้คุณแม่เซ็กซี่มาก
สะท้อนต้องตะวันใจวัดอยู่ไกลสิหูจักว่าน้องว่าผู้ดำนอนอยู่คุ้มมาไม่ปิดมาของอ้างทางคนไปเท่าเป็นมอนเศร้าๆคือเจ้าสิบูเอมา หมอนข้างหาเจ้าเว้าบอกเป็น แต่ก็เห็นเจ้ามองทางใบ ข้าเป็นคนข้ามีหัวใจ ยอมอ่อนไหวเจ็บช้ำก็บอกคิดภาพเก่า มาคอยสะท้อนสงสารหมอนเหลือเกินหัวใจ ยามใดเนี่ยเห็นหมอนข้างยามใดพี่เนี่ยเห็นหมอนข้างเพียงไฟทางทั่วเจ้าเก่าเห็นที่นอนเห็นหมอนเศร้าๆใจแผ่วอยู่บ่เศร้าตั้งแต่เขาเจ้าอยู่หอนใสเจ้าจากไปหมอนทองมาทำแน่เป็นหมอนแล้วหัวใจช้ำเป็นอย่างใจดำเมื่อถามหา อาย
หมอลำก็ล่อๆว่ะ
เลยเอามาใช้ได้ค่าเอาอีกาตะก้อยบอกก้อยได้โกหก ฟ้าเรียกส่งไปตามท้องหากินใจถ้าเป็นสาวคู่สิซ้ำใดเด็ก ดำกีดีเจ้าหน้าคือพี่อายคิดเห็นจะกี้ยังมีน้องอยู่น้ำ คิดทำลำนับตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เฮายังเด็กพี่บ่ลืมนางน้องสองเฮาเว้านับกันออกบอกปิ้งกับฟองคนแง่อยู่พ้นแต่บ่เทียง นกอีเอียงเสียงอ้อมอุจีห่างกันมาหลายปีพี่บ่พี่มันเลือน ลมกันเดือนชวนที่ มาทำหลายดีพี่ไปเจอกันเลย จะมาใดบอกเฉยๆจะคิดยากผมเลยบอกกล้าเอ่ยคำลา
แห้งไหน
เบิ่งได้หยุดบ่พอ
โอ้ยเห็นว่าพอเฒ่าก็เบิ่งกันแหละลูกเอ้ย
โดยพ่อ
คืนนี้ลาตีคอน
ก็แล้วแต่พ่อแล้วแต่พ่อ
ว่ามันก็ได้บักหลาสิว่าจังได
พุงหมานอนเงียบจีเล่
มาบ้านนี้ฟังก่อนพอยัง
พอไปเอาเงินมาเลยไหน
แม่หยีจากจันห้องดังก้องจอมไพ
ละชีวิตทุกอย่างให้บอกคือหมู่
เดนอ ละคืนนี้อำมาลาคงที่อยู่บ่ได้
ครอบครัวเฮามันขาดจนเสียตังเขาบ่พอสร้างวาง
ย่านที่ขาดใจตายน้ำผู้ชายเด้
แม่นเลยลูกหลา
แต่เขาลำ
ขอบ
ละโศกกันมาก็ไล่มือกับเมียแพงแดง
ม้วนม้วนพี่น้องลำม้วนค่ะเสียงดี
ละครอบครัวทุกยากแค้นบ่พออยู่บ่พอกินนี่แล้ว
แม่นเลยลูกเอ้ย
ละต้องดิ้นรน ดอกนอคำนอคำสิอยู่ไป
พ่อในวิทย์สุสอบเท่า
จัง นอ
เจ้ายังหาได้แล้วหนุ่มหน่อยนะไปหาไม่พอเนี่ยเด้อ
ละจริง
พอหูเรื่องแน่
มาบอก ขันมาบอกบิดาเฮาให้พอ ขอฝากลูกเด้อน้อยน้อยทั้งสอง
แห้งบ่เป็นหยังลูก
ให้ พ่อเยี่ยงเด้อเยี่ยงเด้อ
ไปเบิ่งเองดอก
พ่อ ละ
ว่าจะไรลูกพอ เราจะไปแล้วผัวเจอตัวเงินเมื่อวานพอไปเอามาได้เลยหาเบินหมดได้หัน
เอามาเรียบร้อยแล้วพอพอ
เอาเรียบร้อยโอ้ย
หาเงินบ่ได้สิเฮ็ดจังไดล่ะพ่อ
แล้วท่านพ่อจะไปหาอยู่ไสลูกเอ้ย เงินพอไม่พอบาทพอกี่
พอ บอกให้ตกอกตกใจเดี๋ยวพอ บุญจันทร์กับเมียไปเหตุการณ์เหตุงานได้เงินดำคำเดือนบาทได้ลูกก็สิฝากส่งมาทางบ้านสนพอ
โอ้ยใส่ภาษาธุและลูกหลานี่
โดยพ่ออาจจะสี่ซะไอ้
โอเคก็สิไปกันบ่
โอเคไปบ่ โอ้ย
คืนนี้ลาตี
ก็
ถ้า
คอน
ไปแล้วตัวเอ้ยสิว่าบ่อยากไป
บ่ไปก็อยู่นำอีพอเด้อ
ไปหาซอยกันเพราะได้เติมกันมือเด็กมือน้อยมันก็ได้หลาย
พอจะไปหาซอยกันแล้วมันดื้อ
นี่ล่ะ
บักลาผู้นี้เนาะ
หน้าตาไม่มีแล้วไป
บัดนี้นางไอ้
เอ้ย
ป่า
หนังงับเข้ามาเตลาเรื่องหัวพอสีสั่ง
ซอยประตู พอจะไปเก็บเครื่องเก็บของกันเด้อลูกเด้อ
อย่ามานั่งไก่ไก่นะหัว